อยากมีน้องแล้ว กลายเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับนักแสดงสาวแพท ณปภาตันตระกูล เพราะหลังจากที่ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์วงงามคำหลายคนก็แอบลุ้นอยากให้ทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆเป็นเพื่อนเล่นให้กับน้องเรซซิ่งสักที ล่าสุดแพท ณปภาก็ได้ถามน้องเรซซิ่งกลางไลฟ์สดว่า อยากให้แม่มีน้องไหม ซึ่งคำตอบที่ได้ก็ทำเอาแม่แอบใจฟูโดยหนุ่มน้อยได้เผยว่าไม่อยากให้แม่ไปนอนที่โรงพยาบาลช่วงคลอดเพราะตนจะไม่ได้นอนกับแม่ด้วยแต่ถ้าไปนอนด้วยได้ก็อยากให้แม่มีน้องเลยและไม่อยากให้ใครอุ้มท้องแทน เพราะอยากให้น้องอยู่ในท้องของแม่เท่านั้น จากนั้นแพท ณปภาได้เผยต่อว่าเธอได้เก็บไข่ที่ดีที่สุดและฝากไว้กับโรงพยาบาลแล้วสองฟองซึ่งหากถ้าพร้อมก็สามารถนำเชื้อของแฟนหนุ่มมาผสม และเตรียมมีลูกคนที่สองต่อได้ในทันที